สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมด ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอน ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3เท่าเลย ตัว MVP เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่ผมอีกแล้วนะครับผมนะเดเจคนเดียวคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีเรียนเองนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับกิจกรรมของวันที่ 23 กันดีกว่านะครับ หลังจากที่เพจทางการ Official ต่างๆนะครับเขาได้โปรโมทนะครับเผยรูปมาแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ เตรียมตัวก่อนจะถึงวันที่ 23นั่นเองนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนั่นเองนะครับผม เราจะเริ่มจากตรงไหนดีอันนี้ผมก็ไม่รู้จะเริ่มยังไง <laughs> อ่ะไปที่เพจทางการเลยดีกว่านะครับเนาะแบบง่ายๆเลยอ่ะตรงนี้ครับเพจทางการอ่ะอันนี้คือเป็นใน Facebook นะครับเป็น Facebook เนาะนะครับให้ ทุกคนได้เห็นกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเห็นกันทุกคนแล้วนะครับผมนะนี่เลยในรูปนะครับผมนะตามที่ผมเคย spoil เอาไว้นะครับก็คือเดี๋ยวจะมีแขกรับเชิญพิเศษอีกนะครับไม่ใช่แค่ผมพี่ทีเคพี่ปรางแล้วก็พี่แป้งคือ เราไม่ได้มีกันแค่นี้นะครับ เรายังมีกันอีกนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เผยมาแล้วอีกหนึ่งคนนั่นเองนะครับผมนะอ่ะเขาบอกว่าพบกับคนดังและเหล่า creator นะครับพร้อมกิจกรรมรับของรางวัลมากมายนะครับของ LINE Rangers นั่นเองนะครับผมนะจัดวันที่ 23 ครับตอน 11 โมงเป็นต้นไปครับคือเริ่มงานเนี่ยเริ่ม run โปรแกรมเนี่ยตั้งแต่เริ่ม 11 โมงนะครับก็คือจะเป็นแบบเวทีเนาะเวทีที่เขาตั้งเอาไว้เนี่ยเนาะเราก็จะไปเริ่มกิจกรรมบนเวทีกันเนี่ยนะครับตั้งแต่ 11 โมงเป็นต้นไปนั่นเองนะครับผมเนาะที่เซ็นทรัลเวสเกตนนทบุรีนะครับบริเวณสวนน้ำพุไอร้านน้ำพุนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะจ๊ะก็เลยได้ว่าเป็นอีเวนต์ใหญ่ที่น่าจะใหญ่ที่สุดของ LINE Rangers แล้วนะครับที่จัดมาเนาะนะครับเป็น 11 ปีนะครับซึ่ง ในรอบนี้เขาจัดควบคู่กันนะครับระหว่าง LINE Rangers กับเกมเศรษฐีนั่นเองนะครับผมนะก็ไม่ได้เป็นแค่LINE Rangers อย่างเดียวนะจ๊ะคือร่วมกันทั้ง 2 เกมนั่นเองนะครับผมนะในรูปครับก็ตามผมบอกครับมีผมนะครับนี่เลยหน้าผมอยู่ตรงนี้เห็นไหมผมอยู่ตรงนี้ฮะมีพี่ทีเคฝั่งนี้นะครับมี พี่เกตคือแบบ พี่เกตนะทุกคนดาราเลยนะเว้ยคือดารา มาจุติที่เกมเราอะดาราเราอะเกตการก้าวอะเฮ้ยคือแบบดารามาแล้วแถมแบบมีพี่แป้งกับพี่ปางแบบเป็น YouTube อันดับหนึ่งก็ว่าได้ตัวท็อปของแบบประเทศเราอะไรเงี้ยโอ้โหเกมเรารอบนี้คือจัดใหญ่จัดจริงนะสำหรับในปีนี้นั่นเองนะครับเนาะ11 ปียิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้ว12 ปีจะขนาดไหนนี่คือแบบไม่อยากจะพูดถึงเลยนั่นเองนะครับผมนะ นี่ มาร่วมนะครับรับฟังแล้วกันนะครับเพราะว่าผมกับพี่ทีเคเนี่ยนะก็จะขึ้นเวทีนะครับจะขึ้นเวทีกันไปเพื่อที่จะไปพูดคุยนะครับไปพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นนะครับผมบนเวทีก็ไปติดตามรับชมกันได้นะครับสามารถแบบไปนั่งติดขอบเวทีแล้วพวกนี้นะเพื่อแบบมาฟังเราได้นะครับผมกับพี่ทีเคเนี่ยมีอะไรจะพูดถึงอะไรบ้างไหมเรื่องนู้นเรื่องนั้นอะไรพวกนี้นะครับก็เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะครับผมเนาะผมมีคอนเทนต์ที่บางอย่างมันมีข้อมูลบางอย่างแล้วกันที่ผมเนี่ยอาจจะยังบอกไม่ได้ในตอนนี้นะครับผมเนาะเนื่องจากว่าข้อมูลบางอย่างมันยังเป็นถือว่าเป็นความลับอยู่อะไรประมาณนี้นะฮะแต่อะไรที่พูดได้ก็จะพูดในคลิปนี้แล้วกันใครที่มาฟังทันก็ถือว่าโชคดีไปนั่นเองนะครับแล้วก็มีอีกคนนึงนี่มีคนนึงอยู่ตรงนี้นะครับผมนะอ่ะก็ ลองเดากันเองแล้วกันว่าเป็นใครนะครับที่อยู่ข้างหลังสุดเลยเป็นเงาดำๆนะครับมีอยู่อีกหนึ่งท่านนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นบุคคลปริศนาเลยครับที่สำคัญกับอีเวนต์นี้เหมือนกันนั่นเองนะครับกับตัวครบรอบ11ปีเนี่ยคนนี้สำคัญเหมือนกันนั่นเองนะครับสำคัญมากด้วยนี่ <laughs> และนี่เลยนะครับในกิจกรรมนะครับวันที่ 23 เนี่ยนะครับมันจะมีบูธนะครับมันจะมีบูธเนี่ยตั้งแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับทั้งเกมเศรษฐีแล้วก็ LINE Rangers แล้วก็เป็นของ LINE เกมเองเนี่ยจะมีบูธตั้งเยอะแยะมากมายนะครับเราสามารถไปเล่นกิจกรรมจากบูธตรงนั้นได้เพื่อที่จะอะไรเพื่อจะสะสมแต้ม สะสมแต้มครับเพื่อจะรับของรางวัลต่างๆนะครับไม่ได้มีแค่แบบในรูปนี้นะครับยังมีของรางวัลเพิ่มอีกนะครับแต่มีแจกของ LINE Rangers ด้วยพวกนี้มีไอเทมต่างๆนะที่แบบเอาคะแนนเนี่ยไปแลกได้นั่นเองนะครับผมเนาะซึ่ง บูธตรงนี้นะครับจะอยู่ยาวๆเลยนะครับจนถึง2 ทุ่มนะครับถ้าใครแบบ ติดงานหรืออะไรพวกนี้นะครับตัวบูธตรงนี้มันจะตั้งจนถึง2 ทุ่มเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปเล่นเวลาไหนก็ได้นะครับสำหรับตัวบูธกิจกรรมแต่ว่าถ้าเป็นอีเวนต์บนเวทีนะครับพวกครีเอเตอร์พวกดาราพวกแบบยูทูบเบอร์พวกนี้นะครับเราจะต้องไปช่วงงานก็คือประมาณบ่ายโมงครับไม่เกินบ่ายโมงนี่คือ งานก็จะเลิกแล้วคือถ้าเป็นกิจกรรมบนเวทีเนี่ยนะครับจะเลิกประมาณบ่ายโมงเนาะแล้วก็ถ้าเป็นไม่ใช่กิจกรรมบนเวทีเนี่ยนะครับจะเริ่มเนี่ยประมาณบ่ายโมงจนถึง6 โมงเย็นนะครับแล้วก็บูธกิจกรรมที่แจกของเอาไว้ให้เราไปเล่นเนี่ยจะเก็บบูธตอน2 ทุ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปเล่นกันได้นะครับแบบ จัดการเวลาของตัวเองที่ดีแล้วก็แบบไปได้นะครับผมแล้วก็บอกเอาตารางเวลาเอาไว้เผื่อใครอยากจะไปวันที่ 23 เองนะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลวางแผนการเดินทางได้เลยครับเนาะจริงๆเนี่ยเราไปตั้งแต่ 11 โมงได้เพราะว่า 11 โมงเนี่ยนะครับมันจะยังไม่ค่อยยุ่งมากแล้วเราจะได้เห็นแบบนู่นนี่นั่นนะครับจะได้แบบคนยังไม่เยอะคนยังไม่นั่นเลยเราจะถ่ายรูปจะขอลายเซ็นใครจะอะไรพวกนี้มันก็จะได้แบบไม่วุ่นวายนะครับก็คืออยากให้ไปก่อนนะตามแบบเวลาแบบ 11 โมงแต่ว่าเวทีเขาจะเริ่มแบบกระหึ่มกระหึ่มกันจริงๆแบบกิจกรรมนั้นเน้นๆจริงๆเนี่ยก็คือ 11 โมงนั่นเองเอ้ย10 บ่ายโมงนะครับพูดผิดนะครับเนาะแต่ว่า 11 โมงเนี่ยก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยไปแบบเตรียมพร้อมมารอกันได้แล้วนั่นเองนะครับผมเนาะเพื่อที่จะสะดวกนะครับเนาะแล้วก็ไม่ให้มันวุ่นวายมากเกินไปนั่นเองนะครับผมนะนี่เลยของรางวัลในนี้ก็จะเป็นพวกการสุ่มนะเป็นกล่องสุ่มนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าแบบ limited มี limited กว่าพวกนี้อีกนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้ไหมนั่นเองนะครับผมนะนี่เลยนี่ แล้วก็มีกิจกรรม fansite นะครับของพี่แป้งแล้วก็พี่ปรางด้วย ซึ่งไอ้ fansite เนี่ยนะครับเนาะเฉพาะผู้โชคดีที่วันเนี้ยเขาน่าจะประกาศรายชื่อแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือจะเป็น fansite นะครับที่ได้ไปรับของรางวัลพิเศษเป็นแก้วน้ำกับ แก้วน้ำกับร่มไหมผมไม่แน่ใจนะครับ ที่เขาแบบแจกเป็น limited นะครับ ขึ้นไปรับของจาก 2 คนนี้ได้เลยนั่นอาจเป็นแบบ fansite แบบสุดๆนะครับผมเนาะใครที่เป็นผู้โชคดีมีรายชื่อออกมาแล้วก็ไปยืนยันสิทธิ์กันด้วยนะครับผมเนาะอย่าพลาดบอกได้เลยว่าอย่าพลาดครับในเรื่องนี้นี่ของดีฮะแล้วก็มีพี่เกตการก้าวเดี๋ยวผิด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  <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ นี่นี่นี่แล้วก็มีนี่ด้วยนะครับแหมมีโชว์การแสดงพิเศษ นี่มีการแสดงพิเศษจากพี่เกรทกาญจน์เกล้าโอ้โหเรียกได้ว่า แม่ดารามาแสดงพิเศษให้แบบนี้ เฮ้ยต้องไปฮะต้องไปคืออยากจะชวนทุกคนให้ไปจริงๆครับถึงแบบ อาจจะไม่ได้ดูแบบใกล้ๆไม่ได้ขึ้นไปแบบ ประชิดตัวอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าแบบไปจะติดตามรับชมกันได้นะครับแบบขอบเวทีแล้วพวกนี้ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับสามารถไปกันได้นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็อยากจะแจ้งในเรื่องของ อะไรอีกนะเดี๋ยวนะ มันมีอีกเรื่องนึงผมลืมไปแล้วเดี๋ยวนะ ก็คือในเรื่องของดารานะครับก็มาตามนี้เนาะแล้วก็ไอเรื่องของกิจกรรมนะครับก็ไปเล่นกันได้นะครับผมเนาะก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ งานนะครับผมเนาะอยากให้ไปกันทุกคนจริงๆนะบอกเลยแบบอยากให้ไปจริงครับ แล้วก็อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือบนเวทีบนเวทีนะลืมเมื่อกี้ลืมจำได้ละบนเวทีเนี่ยนะครับจะมีกิจกรรมด้วยนะครับถ้านะอาจจะไม่มีก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้คือมีอยู่ก็คือผมกับพี่ดีเคเนี่ยอาจจะ เล่นกิจกรรมบางอย่างบนเวทีนะครับแล้วก็ใครนะครับที่อยู่หน้าเวทีเนี่ยอยู่ข้างๆเวทีเนี่ยก็สามารถเล่นกิจกรรมกับผมกับพี่ดีเคได้เพื่อรับของรางวัลพิเศษ นี่และอาจจะแจกเป็นของเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะจากทีมงานเองนะครับที่แบบให้มาแจกกันเองนะครับผมถ้าเวลาแบบมันเหลือนะผมกับพี่ดีเคเนี่ยก็สามารถจัดกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเพื่อจะแบบเฮ้ยยกมือตอบคำถามอะไรเงี้ยนะครับผมถ้าตอบถูกก็รับรางวัลไปเลยอะไรเงี้ยจากเวทีนะครับเนาะก็จะเป็นกิจกรรมของผมกับพี่ดีเคนะครับที่จะแจกของนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าใครที่ไม่ได้ไปที่งานอันนี้ขอย้ำถ้าใครที่ ไม่สะดวกจริงๆนะครับไม่ได้ไปที่งานวันที่23เนี่ยสามารถดูไลฟ์สดได้เพราะว่าเขามีถ่ายทอดสดด้วยนี่เป็นไงงานใหญ่มีเวทีดาราดังมาอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังมา creator และ ranger มามีบูธแจกของมีโอ้โหเยอะแยะมากมายเนี่ยเขายังมีไลฟ์ทางการให้ด้วยนะครับจะเป็นไลฟ์ของทาง LINE Game นะครับเพราะว่างานนี้มันเป็นงานระหว่าง LINE Ranger กับเกมเศรษฐีด้วยร่วมด้วยกันนะครับมันก็เลยจะไม่ได้ไลฟ์ทางช่องทางของ LINE Ranger อย่างเดียวนั่นเองนะครับเขาเนี่ยนะครับจะไลฟ์ที่LINE Game นะครับจะเป็น Official เลยนะครับน่าจะอยู่ที่เพจทางการของ LINE Game ประเทศไทยแล้วก็ในช่องทางของ LINE Official นะครับของ LINE Game แล้วก็ไปติดตามกันได้ครับแล้วก็ในช่อง YouTube เนี่ยมันจะมี LINE Game Thailand ด้วยนะครับก็ไปติดตามLINE Game Thailand ได้นะครับในช่อง YouTube นั่นเองนะครับผมเนาะถ้าใครแบบยังไม่เคยติดตามก็ไปค้นหาได้ครับ LINE Game Thailand อะไรพวกนี้ใน YouTube ก็จะมีช่องอยู่นะครับผมเนาะก็ไปติดตามเอาไว้ล่วงหน้าก่อนก็ได้นะครับใครพลาดผมบอกเลยนะ ไลฟ์สดของวันที่ 23 เนี่ย มัน limited แล้วก็ จะไม่มีย้อนหลังนะครับนะผมเตือนไว้ก่อนว่าไลฟ์ของวันที่ 23 ไม่มีย้อนหลังเลย ไม่มีย้อนหลังครับไม่มีการถ่าย vlog ไม่มีการถ่ายวิดีโอใดๆเก็บไว้ลงทีหลังไม่มีนะครับเพราะว่ามันเป็นงานที่ Exclusive มากๆนะครับเนาะ เขาจะไลฟ์พอจบงานปั๊บเขาก็จะลบวิดีโอทิ้งทันทีเพราะฉะนั้นใครพลาดก็คือพลาดเลยนะครับเขาก็พยายามให้เราได้ร่วมกิจกรรมแหละนะครับผมเนาะทั้งคนที่ไปร่วมเนี่ยก็จะได้แบบกิจกรรมแบบเต็มๆไปเลยส่วนคนที่ไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยก็สามารถติดตามกิจกรรมเนี่ยนะครับเนาะติดตามงานเนี่ยผ่านไลฟ์ของทางการได้นะครับผมนะซึ่งไลฟ์ของทางการเนี่ยนะครับก็น่าจะเริ่มตามเวลาของงานนั่นก็คือตั้งแต่ช่วงประมาณ 10-11 โมงนะครับเป็นต้นไปยาวเลยนั่นเองนะครับ ส่วนในไลฟ์จะมีอะไรบ้างเนี่ยก็จะมีคอนเทนต์ที่อยู่ในงานนั่นแหละนะครับมีแบบมีบูธให้ดูมีให้แบบให้ดูว่าแบบมีใครมาบ้างอะไรเงี้ยแบบถ่ายบรรยากาศในงานตามบูธถ่ายกิจกรรมนะครับบนเวทีเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรพวกนี้นะครับเขาจะมีแบบบรรยากาศในงานนะครับให้เราแบบทุกมุมเลยนั่นเองนะครับก็ใครที่ไม่ได้ไปก็สามารถติดตามได้นะครับผ่านไลฟ์ทางการของ LINE เกมนั่นเองนะครับผมนะไม่ใช่ LINE Ranger นะก็คือของ LINE เกมนะครับเนาะไปกดติดตามเอาไว้ก่อนนะครับเผื่อแบบไลฟ์มาจริงๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดแล้วก็เขาจะไม่มีการ rerun นะครับเขาจะไลฟ์แค่ทีเดียวแล้วก็จะปิดไปเลยนะครับก็จะหายไปเลยนั่นเองนะครับผมนะอันนี้คืออยากจะบอกเอาไว้นั่นเองนะครับผมนะ วันนี้ก็มาแจ้งข่าวสารแค่นี้แล้วกันนะครับหวังว่าวันที่ 23 เนี่ยนะครับเราจะได้เจอกันแล้วกันนะครับผมเนาะใครๆก็มาได้ครับไม่จำเป็นต้องเป็นผู้โชคดีแต่ว่าใครๆก็มาได้ครับจะเป็น creator ท่านอื่นนะครับนอกจากผมกับพี่ทีเคเป็นคุณบิ๊กเป็นคุณหมอเป็นใครก็ตามคุณแม็กก็ตามก็คือใครก็ได้ครับเป็นผู้เล่นทั่วไปก็ได้นะครับที่แบบสามารถมางานได้มาร่วมกันได้มาพบปะกันได้ครับถือว่าเป็น จุดรวมตัวเป็นแบบเป็นการรวมตัวครั้งใหญ่ประจำปีนะครับซึ่งแบบมันไม่ได้จัดแบบเนี้ยมานานมากนะครับผมเนาะปีที่แล้วเนี่ยน่าจะเป็นกิจกรรม food truck เนาะมันก็ไม่ได้เป็นแบบเป็นการรวมตัวกันยิ่งใหญ่อะไรมากมายคือแบบไม่ได้รวมตัวกันแบบทางการมากมายแต่ว่าในรอบเนี้ยเขาจัดเอาไว้ให้เราแบบมารวมตัวกันจริงๆสำหรับชาว LINE Rangers แล้วก็ LINE เกมเศรษฐีนั่นเองนะครับผมนะหวังว่าจะเจอทุกคนละกันนะครับใครที่มาไม่ได้ไม่เป็นไรครับดูผ่านไลฟ์ทางการก็ได้นะครับที่ LINE เกมนั่นเองนะครับในคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับมาแจ้งข่าวสารแค่นี้นะครับผมว่าหวังว่าทุกคนเนี่ยจะวางแผนได้นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะงานยุ่งมากแบบวางแผนแบบไม่ถูกเลยว่าจะเดินทางไปเวลาไหนนะครับงานเริ่มกี่โมงมีอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็อธิบายให้น่าจะครบแล้วนั่นเองนะครับมีอะไรสงสัยครับก็คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนั่นเองนะครับและสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกไว้ เดือนนี้ไม่มีไลฟ์ spoil โคลาโบ <laughs> เดือนนี้ไม่มีไลฟ์ spoil โคลาโบเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับผมเนาะรอดูว่าคำใบ้จากทางการเนี่ยนะครับเขาจะมาวันไหนนั่นเองนะครับอันนี้คืออัปเดตแบบโคลาโบล่าสุดเลยนะครับและมีอีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง เรื่องโคลาโบเดี๋ยวเอาไว้ใบ้ในไลฟ์ดีกว่านะ <laughs> ก็อย่าลืมมาติดตามไลฟ์ครั้งถัดไปแล้วกันเพราะว่ามีคำใบ้โคลาโบเล็กๆแล้วกันนะครับติดตามกันดูนะครับว่าผมจะพูดคำใบ้ว่าอะไรนั่นเองนะครับส่วนคลิปนี้ก็ใครถ้าเข้าดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสิคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย